ทุกๆซีนมันมีเหตุและผล และเราจะต้องสถิตเป็นความรู้สึกนั้นอะ
เป็นภาษาชาวบ้านก็เลยเป็นชู้เขาอะค่ะ
ใช้เวลาถ่ายทั้งหมด 2 วัน ถ้าถามว่าซีนไหนยากสุดบอกเลยทุกซีน ถือว่า MV นี้เป็น MV แรกที่นิวได้มาแสดงเป็นนักแสดงค่ะ ผลงานเพลงที่ผ่านมามันจะเป็น ก็เป็นซีนซิงนักร้องอะไรเงี้ย แต่ละครั้งก็จะมีนักแสดงที่เรียกว่าเก่งอยู่แล้ว หรือมีชื่อเสียงอยู่แล้วมาเล่นให้ แล้วก็เราก็ เป็นนักร้องอะไรเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ด้วยความที่พี่ริวจิ๋วเคยร้องเพลงประกอบละครของเบน ละครชื่อว่ามณีพยาบาท แล้วก็มันเป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเพื่อตัวละครของเบนเลย คุณมุกดาอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นที่ฟังเพลงก็คือรู้สึกดีใจมากที่ได้พี่ทั้งสองมาร้องให้อะไรเงี้ย แล้ววันหนึ่งพี่นิวก็โทรมา ขอให้มาเล่น MV ให้ แล้วก็เอ้ยยินดีมากๆ เป็นเกียรติมาก มาแบบเต็มใจเลยค่ะ
พี่นิวเขาโทรมาแล้วก็เลยบอกว่า ชวนเล่น MV ทำเพลงใหม่ เราก็เช็คคิวก่อนพอคิวว่างเราก็รู้สึกว่าก็มา support ได้แต่บอกไว้ก่อนปกติผมไม่ค่อยได้เล่น MV ไม่ค่อยได้รับเล่นนั่นไหน
ก็เป็นเล่นเป็น <laughs> จะบอกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เลยเป็นชู้เขาอะค่ะ ซึ่งก็อยากได้ตัวพี่พีทอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีแฟนอยู่แล้วไงก็คือพี่นิวค่ะ ก็คือตั้งใจจะมาแย่งแค่นั้นเอง
คือจริงๆแล้วเขาก็บอกเล่นแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนกับพี่นิวแล้วก็เราก็มีสาวอื่นที่เรา flirt ด้วยแล้วเราแบบก็ทำไม่ดีกับพี่นิวเยอะอะไรเงี้ย
จริงก็เป็นพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันในวงการอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อในความสามารถของพีทค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นพีทแบบเล่นในบทแบบนี้นะคะ แล้วก็เบนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ เราเคยร่วมงานกันในเพลงจมน้ำตานะคะ แต่วันนี้เบนมาในลุคใหม่ ซึ่งแบบโอ้โห character เขากับทั้งทรงผมทั้งหน้าทั้งอารมณ์สายตาอะไรเงี้ยนี่บอกเลยว่านิวเลือกคนไม่ผิดทั้งพีททั้งเบนค่ะ
แรกๆก็เขินๆนิดหน่อยเพราะไม่เคยร่วมงานกับพี่พีทเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเจอกันด้วยค่ะ ก็เขินๆนิดหน่อยแต่พอ take 2 take 3ก็เริ่มลื่นไหลค่ะ
เบนก็น้องเขาก็ มืออาชีพอยู่แล้วเนาะเขาเป็นนักแสดง เป็นอาชีพเราไม่ได้เป็นนักแสดงเป็นอาชีพเราจริงๆเราต้องไปถามเขาว่าเราเป็นไงบ้างเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเป็นอาชีพ แต่ก็ดีครับลื่นไหลดีเพราะว่าไม่มีอะไรจริงๆทุกอย่างมันก็มุมกล้อง
เวิร์กช็อปค่ะ เวิร์กช็อปอยู่พอสมควรเลยกับพี่ต้งเหน่งรัดเกล้านะคะ แล้วก็พี่เดย์ซึ่งพี่เดย์เนี่ยก็ เขาสอนศาสตร์เดียวกับหม่อมน้อย ซึ่งเราก็เคยเรียนรู้สึกสนุกรู้สึกสดมากๆ แล้วก็รู้สึกได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากการที่เป็นนักร้อง ตลอดระยะเวลาที่นิวมีเพลงมาทั้งหมด 20 ปี นี่คือผลงานการร้องและการแสดงครั้งแรกนิวเลย ตั้งใจและทุ่มเทมากๆค่ะ
ว่าจะไม่ไว้ใจใคร ง่ายๆให้ใจเจ็บเรื่องราวที่ฉันโดนฉันจะเก็บเป็นบทเรียนแล้วจำและจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม
MV เพลงนี้ค่ะมันคือความคิดนะคะ เป็นความคิด อีกมิติหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่ง ในหัวของมนุษย์ทุกคน ที่มันแวบเข้ามา มันคือสิ่งที่มันแบบ เป็นอารมณ์ แต่เราไม่ใช้กับมัน เราแค่คิดกับมัน และเราก็หยุดความคิดนั้นได้ ถ้าเป็นนิวก็คือมันก็แค่คิด แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดขนาดนั้นนะไม่ได้คิดไกลไปถึงตัวละครใน MV แต่นิวอะต้องแสดงให้มันชัดเจนว่าอันนี้คือความคิด อันนี้คือเรื่องจริง แต่ใน MV หรือคนที่ได้ดูใน MV นี้ ก็เอาไปคิดเอาเองว่าสุดท้ายแล้วตัวละคร จบแบบไหนค่ะ MV เพลงนี้ถ่ายทั้งหมดกี่ชั่วโมงหรอไม่ได้นับชั่วโมงแต่รู้สึกว่าเป็น MV ที่ ใช้เวลาถ่ายทั้งหมด2วัน ถ้าถามว่าซีนไหนยากสุดบอกเลยทุกซีน ทุกซีนมันมีเหตุและผล และเราจะต้องสถิตเป็นความรู้สึกนั้นอะคือที่นิวบอกว่าคนที่จะร้องเพลงนี้หรือนักแสดงตัวเนี้ยเขาจะต้องเจออะไรมา มากๆหลายๆครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีก และ เจอจนแบบทนไม่ได้ จนทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา และเกิดคำว่าอย่าได้เจอกันอีกเลย ไปเจอกับคนแต่งเพลงนั่นก็คือเป้วงไม้เสร็จแล้วก็เล่าให้ฟังว่านิวกำลังทำเพลงกำลังทำค่ายกำลังหานักแต่งเพลงก็เลยคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่าเป้ มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ เขียนไว้แต่ยังไม่ได้ร้องอะไรเงี้ย ก็เลย เอามาให้นิวฟังซึ่งนิวก็แบบฟังครั้งแรกคือนิวชอบมากแล้วพอชอบคือเมโลดี้ติดหูความรู้สึกว่ามันใช่ว่าเพลงนี้ถ้าเปลี่ยนคำอีกนิดอีกหน่อยมันจะกลายเป็นคำของนิวแล้วก็เป็นเพลงในสไตล์ของนิวได้อะไรเงี้ยซึ่งฟังปุ๊บอะคือเชื่อว่านักร้องทุกคนหรือนักแต่งเพลงหรือนักดนตรีทุกคนถ้า เจอเมโลดี้ที่ใช่แล้วมันรู้สึก spark กับเพลงเพลงนี้มันคือเนื้อคู่และเพลงเพลงนี้คือเนื้อคู่ของนิว
ก็รู้สึกว่าตรงกับ character ของพี่นิวนะ คือพี่นิวด้วยความที่พี่นิวเป็นคนที่ ร้องเพลงดราม่าได้เพราะอะแล้วมันเป็นคนแบบ ซึ้งกินใจมากๆ เป็นแบบเจ้าแม่ดีว่าของประเทศไทยอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราได้ยินเพลงก่อนด้วยนะ เป็น special ก็ <laughs> รู้สึกว่าเพราะมากค่ะ แล้วก็คนน่าจะชอบกันเยอะๆค่ะ
เพลงอย่าได้เจอกันอีกเลยเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกของคนที่โดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเขารู้สึกว่ามีความเจ็บ นี่ว่ามันต้องเจ็บพอสมควรแล้วจนถึง จุดที่เราต้องพูดว่า ถ้าแบบนั้นเราอย่าได้เจอกันอีกเลย มันต้องสุดๆแล้วอะ
บทเรียนแล้วจำและจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมและจากนี้จะขอให้ทุกเรื่องราวทุกความสุขที่เคยมีให้เธอ
ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของนิวนะคะกับค่าย Bibbidii Entertainment นะคะชื่อเพลงอย่าได้เจอกันอีกเลยค่ะ
พี่นิวตั้งใจมากๆ แล้วก็มีเบนมีพี่พีทพี่นิวอยู่ใน MV ด้วยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ไปดูกันได้เยอะครับ
สามารถฟังเพลงเต็มได้แล้วนะคะทุกแพลตฟอร์มของ Bibbidi Music ค่ะ
อย่าได้เจอกันอีกเลย